สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งนี่มันเขาเอิ้นว่าไข่นกอิหยังนี่ครับ มันเป็นไข่นกอิหยังนี่เนาะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งใกล้ๆผมก็เพิ่งเคยเห็นด้วยกัน เดี๋ยวผมจับมาให้เบิ่งนะครับ นี่แหมเห็นตกอยู่นี่นะครับ สงสัยเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงบ้านมันเทอนี่ลมอาจจะพัด ห้างมันตกลงมาเนาะครับไข่ก็เลยตกลงมานำนี่ครับเบิ่งครับสิว่าไข่งูไข่หยังก็บ่แม่นพี่น้องซอยกันเบิ่งนะครับเป็นไข่นกอิหยังตัวห้างมันก็อาจจะบ่มีหรอกครับเพราะว่ามันอยู่กลางเดินเลยแบบนี้พี่น้องพอบอกได้บ่ครับว่าไข่นกอิหยังผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกันนี่ครับมีสองหน่วยนี่ครับแต่บ่ฮู้ว่าแม่เขาอยู่ไสเด้อบ้านเท่านี้ผมก็หาห้างบ่พ้อคือกันพี่น้องพอฮู้บ่ครับว่าไข่นกอิหยังนี่แบบนี้คันฮู้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อผมก็อยากฮู้คือกันว่าไข่นกอิหยังนี่ครับบ่มีลายบ่มีหยังเด้เบิ่งเลยเบิ่งไกลๆนะครับนี่ครับคันฮู้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับเด้อครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับเอาไว้คือเก่าอืม